เรามาทำขนมปลากริมไข่เต่าทานกันค่ะ ตัวปลากริมนะคะ เพิ่งจะทำเป็นแป้งฟักทอง ส่วนตัวไข่เต่าจะทำเป็นแป้งเผือกใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วย เราจะหั่นฟักทองแล้วก็เผือกให้เป็นชิ้นๆ นำไปนึ่งให้สุก นำเผือกนึ่งแล้วก็ฟักทองนึ่งผสมกับแป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเล็กน้อย แล้วก็นวดแป้งกับตัวฟักทองกับเผือกนะคะ ให้เข้ากันดีก่อน ค่อยๆใส่น้ำเปล่าลงไปผสม แล้วก็นวดผสมนะคะ ให้เข้ากัน แนะนำนวดแป้งให้นานหน่อยเนื้อแป้งจะได้เหนียวนุ่ม แป้งทั้งสองตัวนะคะ วิธีการทำเหมือนกันเลยค่ะ พอนวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเด็ดแป้งนะคะ ตัวแป้งเผือกแล้วก็คลึงให้กลม ก็จะได้ออกมาเป็นตัวไข่เต่า ส่วนตัวปลากริมนะคะ เราจะเอาแป้งฟักทองเด็ดแป้งนะคะ แล้วก็คลึง ให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นแป้งปลากริมฟักทอง เอาแป้งข้าวเหนียวค่ะ โรยเล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่แป้งติดกัน ต่อไปเรามาทำตัวน้ำเชื่อมไว้สำหรับแช่ปลากริม เราจะเอาน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย คนให้ละลาย ต้มจนมันเดือดเป็นฟองละเอียดเล็กๆแบบนี้ ถึงค่อยใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน ต้มต่อจนมันเดือด ก็เป็นอันใช้ได้ ตั้งพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำตัวกะทิกันต่อ ใส่หัวกะทิลงไป ตามด้วยเกลือ แล้วก็ใส่ใบเตย คนให้เข้ากัน ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนผสมให้เข้ากัน ต้มให้เดือด แต่ไม่ต้องให้เดือดนาน เป็นอันใช้ได้ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำแป้งไข่เต่านะคะ ลงไปต้มให้สุก พอสุกตัวแป้งมันจะลอยขึ้นมาผิวน้ำแบบนี้ แสดงว่าแป้งสุกแล้ว แล้วก็ตักขึ้นมา พอตักขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่ในตัวน้ำกะทิได้เลย แล้วก็คนผสมนะคะ ให้เข้ากัน เราจะต้มต่อนะคะ อีก สองถึงสาม นาที แบบนี้ก็ใช้ได้ ส่วนตัวปลากริมนะคะ เราก็นำไปต้มในน้ำร้อนเหมือนกันค่ะ เราจะต้มนะคะ จนมันสุก พอสุกมันจะลอยขึ้นมาผิวน้ำแบบนี้ เราก็ให้ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำได้เลย ตักไปใส่ในน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็เปิดไฟต้มต่ออีก สองถึงสาม นาที ไม่ต้องต้มนาน คนผสมให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวน้ำเชื่อมจะข้นขึ้นพอเย็นตัว ส่วนตัวไข่เต่านะคะ ตัวกะทิก็จะข้นแล้วก็มันนะคะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ด้วย เราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมทานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตัวแป้งปลากริมนะคะ จะมีความเหนียวนุ่มสีเหลืองสวยของเนื้อฟักทอง ส่วนตัวไข่เต่านะคะ ก็จะเหนียวหนึบหนับ แล้วก็มีเนื้อเผือกผสมอยู่ด้วย ยิ่งได้ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปด้วยบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ แป้งสูตรนี้บอกได้เลยว่านุ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ